คือมีเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงนะคุณผู้ชม เมื่อวานมีดปากกาเพิ่งมาประมาณสักสี่ห้าเล่มนะครับ แต่ว่ามีคนปิดไปหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม คือยอดนิยมจริงสำหรับงานมีดปากกาของหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับ เล่มนี้ก็เพิ่งมาถึงคิดว่าถ้าคลิปนี้ลงไปเนี่ยก็น่าจะออกไป แน่นอนเช่นกันนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นมีดปากกา จากแบรนด์ยูทนะครับเนาะเป็น งานตอกของช่างตุ๋ยครับคุณผู้ชม เนี่ยนะ เป็นงานตอกของช่างตุ๋ยครับ แล้วก็ตอกเป็นพระคาถานโมพุทธายะนะครับ ตรงปลายนะอุดด้วยอุณาโลม พกพาได้ง่ายอะครับ อย่างเงี้ยเช่าหาบูชากันอยู่ที่ ห้าพัน บาทครับคุณผู้ชม เนี่ย จับต้องได้ราคาไม่สูงมากนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นแบบปากกาด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อบุญมีเนี่ยที่ร้านปล่อยอยู่ประมาณสัก เจ็ดพันห้าร้อย แปดพัน เก้าพัน ประมาณนี้ครับผมราคาจะสูงมากแต่ว่าอันนี้คือยังยังพอไหวอยู่นะครับนะ ลายมือตอกของช่างตุ๋ยนะครับ เล่มนี้คาถาพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นยันพลิกดวงชะตานะครับ ก็ถ้าถูกใจติดต่อได้นะคุณผู้ชมขอบคุณครับ